สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับพี่แพนอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่แพนจะทำคลิปแกล้งไว้แกล้ง แกล้งคนแก่ เออ แกล้งพี่โอมมาเยอะแล้วพี่โอมมันไม่ค่อยตกใจอ่ะ เราต้องไปแกล้งคนแก่นะคะทุกคน แกล้งป้ากับแกล้งแม่นะคะ ไปดูว่าพี่แพนจะแกล้งอะไรนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลย เฮ็ดหยัง พระทำไร
เล่นอยู่เล่นขอออฟ
โอ้ย นั่งได้ยัง โอ้ยอย่าดีแม่
เออน้องพาสู้พี่ปอไม่ได้หรอก
เจ๊เจียนให้โอ๊ย
ก็มาดิ
โอ๊ย
ไม่เห็นจะตกใจเลย
ก็มาดิครับ
ก็หนูเห็นยายโดนแล้วไง
เอ้า
หลายรอบโพดแม่งนี่ ตา ยังกางูใหญ่ป้าแล้วเอางูหน่อย
คนอ้อนวอน ตกใจแม่ง
ผ่าเอ้ย ไอ้งูอย่างเด็ก เห็นแตะบางงูเขาเฮียนหลายก็เอามาให้กูเนาะ
ไม่เห็นคือเลยมึงยานยังเหรอ
ก็คือหยังกูนั่งเบิ่งอันนี้อยู่เนาะสูงที่ไม่หูติไว้หยัง มันยังไอ้ใครมากก็ตกใจได้เลยนี่ เป็นไงบ้างคะทุกคน เป็นไงบ้าง สนุกไหมคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้พี่แพนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แพนจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย